พ่อขายข้าวปีนี้เป็นไงบ้างอะ
แม่เอ้ย ไม่ค่อยมีเลย
<laughs> แม่ครับขอตังค์ซื้อโทรศัพท์หน่อยครับ
โหลูกเงินซื้อข้าวบ้านเรายังไม่มีเลยนะจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อให้ล่ะ
โอ้แม่ไม่เข้าใจวัยรุ่นเลย
โอ้ตั้งแต่ไอโฟน เจ็ดแล้วซื้อให้มึง ไอโฟน แปด ออกมาก็ยังเอาอีกเหรอ ฮะ
เป็นไงบ้างพี่
เหมือนเดิมทุกปีอะแม่
พ่อครับแม่ครับ ผมว่าเราน่าจะหารายได้เพิ่มจากการปลูกข้าวแค่อย่างเดียวนะครับ
บ้านเรามีพื้นที่แค่นี้จะทำอะไรเพิ่มได้ล่ะลูก
แค่ทำนาอย่างเดียวก็เหนื่อยพอแล้ว
อืมแต่ผมว่าน่าจะมีวิธีนะครับ
จะมีวิธีอะไรล่ะลูก
พ่อกับแม่อยู่ไหม
มีอะไร
ฝากบอกพ่อกับแม่ด้วยว่าพรุ่งนี้พ่อผู้ใหญ่นัดประชุมที่ลานกลางหมู่บ้าน เดี๋ยวจะมีวิทยากรมาพูดให้ความรู้เกี่ยวกับทฤษฎีใหม่
อ๋อ เออได้
ฝากบอกพ่อกับแม่ด้วยละกัน
ครับ ทฤษฎีอะไรไม่รู้ละ
เอาไปก่อนพ่อกับแม่อยู่ไหม
ไม่อยู่
งั้นฝากบอกพ่อกับแม่ด้วยละกันว่าพรุ่งนี้พ่อผู้ใหญ่นะประชุมกันกลางหมู่บ้าน เดี๋ยวจะมีวิทยากรมาให้ความรู้กับทฤษฎีใหม่
ได้เลยครับ
ฝากบอกพ่อกับแม่ด้วยละกันนะ
ไปเราบอก
แม่ดูดู ต้นกล้วยกำลังออกลูก ไป
ดีผู้ใหญ่
อ้าวสวัสดี
เรียกพวกเรามาทำไมกันเยอะแยะเนี่ยทั้งหมู่บ้านเลย
วันนี้จะมีวิทยากรมาจากกรุงเทพ
วิทยากรอะไรผู้ใหญ่
วิทยากรสาวสวย เขาจะมาพูดเรื่องทฤษฎีใหม่
ทฤษฎีใหม่มันเป็นยังไงผู้ใหญ่
อ่ะ เดี๋ยวเราไปหาวิทยากรกันนู่นที่ร้านผู้ใหญ่นู่น
โอเคโอเค บ้านเราอยากได้ทฤษฎีใหม่มาตั้งนานแล้ว
เออ
บ้านเราจะเจริญ
จะได้เจริญ
มีถนนลาดยางเหมือนบ้านผู้ใหญ่อย่างเงี้ย
อ่า นี่แหละ
ไปไปไปพวกเราพวกเรา
เอามากันพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วใช่ไหม ในวันนี้ผู้ใหญ่ได้เชิญชวนวิทยากรเกี่ยวกับเกษตรทฤษฎีใหม่นะ อ่ะเดี๋ยวผู้ใหญ่ขอดูชื่อของวิทยากรสาวสองท่านก่อน อ่ะชื่อก็ยานอ่านเย็นกันนะเอาคนแรกอืมหม่อมราชวงศ์ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์แพทย์หญิงคุณหญิงจุฑามาศเทวพรหมและ หม่อมราชวงศ์รองศาสตราจารย์ คุณหญิงนิสาชนจุฑาเทพ อ่ะ ขอเชิญทั้งสองคนมาครับครับอ่าทุกคน
สวัสดีค่ะ
อืมเอาตบมือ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 
วันนี้นะคะดิฉันสองคนนะคะก็จะมาให้คำแนะนำข้อมูลเกี่ยวกับทฤษฎีใหม่ค่ะให้ทุกคนได้ทราบกันนะคะ
มีใครเคยได้ยินเกี่ยวกับทฤษฎีใหม่บ้างหรือเปล่าจ๊ะ
เคยได้ยินครับแต่ยังไม่รู้ถึงรายละเอียดของทฤษฎีใหม่ว่าต้องทำยังไงบ้าง
งั้นเรามารู้จักทฤษฎีใหม่กันดีกว่านะคะว่ามันมีอะไรรายละเอียดอะไรที่น่าสนใจ ให้กับทุกคนได้ค่ะ
ค่ะสำหรับทฤษฎีใหม่นะคะหลักขั้นตอนที่สำคัญที่สุดก็คือขั้นตอนแรกก็คือการผลิตนะคะก็คือจะมีแบ่งเป็นสี่อัตราส่วนก็คือ สามสิบ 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 แล้วก็สิบค่ะ
แล้วสามสิบ สามสิบ สิบนี่คืออะไรล่ะครับ
ค่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แรก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แรกเป็นพื้นที่สวนในการขุดสระกักเก็บน้ำเพื่อกักเก็บน้ำในช่วงฤดูฝนแล้วเรานำไปใช้ในช่วงฤดูแล้งค่ะ ซึ่งสามารถใช้ได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ และที่เสริมได้ไปอีก ในการเพิ่มอาชีพเสริมหรือรายได้หรือ การใช้มารับประทานในชีวิตประจำวันเราได้คือการเลี้ยงสัตว์น้ำหรือจะพืชน้ำต่างๆซึ่งอย่างเช่นยกตัวอย่างในการปลูกพืชน้ำคือผักบุ้งผักกระเฉด ส่วนสัตว์น้ำปลา เราก็สามารถนำมารับประทานหรือนำไปขายเพื่อเพิ่มรายได้หรือลดค่าใช้จ่ายเราได้ด้วยค่ะ ค่ะ เรามารู้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่สองกันดีกว่าค่ะ ว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่สองนี้ มันคืออะไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่สองนี้คือพื้นที่สำหรับไว้ให้ปลูกข้าวในช่วงฤดูฝนค่ะ เพื่อใช้เป็นอาหารประจำวันในครัวเรือนให้เพียงพอตลอดปี และที่สำคัญสิ่งที่เราจะได้ก็คือ ได้ตัดค่าใช้จ่ายและได้รับรู้ถึงความสามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้ให้แต่ละครัวเรือนค่ะ
รู้ปะขุดสระใครจะไปขุดเหนื่อยตายเออ
ค่ะสำหรับ สามสิบ ถัดมานะคะ ก็จะเอาไว้ปลูกพวกผลไม้ ไม้ยืนต้น พืชไร่ พืชสวนนะคะ อย่างผสมผสานกันค่ะ เพื่อใช้เป็นอาหารประจำวันค่ะ และหากว่าเหลือจากการบริโภคนะคะ เราก็สามารถนำไปออกจำหน่ายได้ค่ะ อ่า แล้วก็มาถึง สิบ สุดท้ายนะคะ สิบ สุดท้ายก็คือเอาไว้สำหรับสร้างที่อยู่อาศัยค่ะ ซึ่งสามารถเลี้ยงสัตว์แล้วก็สร้างเรือนเพาะชำได้ค่ะ
ที่ดินบ้านเราเหมาะที่จะปลูกอะไรดีคะ
ค่ะดิฉันคิดว่าน่าจะปลูกเป็นพวกผลไม้ค่ะพวกกล้วยพวกมะละกอค่ะแต่ว่าดิฉันขอแนะนำให้ปลูกต้นกล้วยเนาะใช่เพราะว่าพวกผลพวกใบแล้วก็ลำต้นเนี่ยเราสามารถนำไปแปรรูปได้ค่ะ
อ้าวมีใครสงสัยอะไรอีกไหม
แล้วถ้าเราทำตามเราจะรวยจริงๆเหรอ แล้วผลผลิตอ่ะเราจะไปทำยังไงอ่ะ
เดี๋ยวเราจะมีการก่อตั้งสหกรณ์ พวกวัตถุดิบที่เราได้กันมานั่นน่ะเราก็จะมาขายกันเองนะ แล้วเงินที่เราได้ที่เราเอาไปขายที่สหกรณ์เนี่ย เราจะเอาเงินส่วนนั้นน่ะเป็นเงินปันผลปลายปี เราก็จะมีเงิน มีทั้งมีของกิน มีที่ดิน มีทุกอย่าง โอเคครับแล้วก็ขอขอบคุณ วิทยากรทั้งสองที่มาให้ความรู้กับพวกเรานะครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เอาตบมือวิทยากร เออ เออ
เฮ้ยผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ระวังระวัง
เออ เออ
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่มีข่าวดีจะบอก
อะไรล่ะข่าวดีผู้ใหญ่
มีนายทุนมาติดต่อเราแล้ว
เฮ้
เอ
ย
อ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ซึ่งนี่ก็คือขั้นตอนสุดท้ายของหลักแนวคิดทฤษฎีใหม่ ซึ่งเป็นพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สายน้ำไม่เคยหยุดไหล